มาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการป๋าบอล channel มาครับ วันนี้ทีเด็ดใน อะไรเอ่ย นี่ ยอดเลย ต้มไก่นะครับนี่ ต้มไก่ใส่กัญชา <laughs> หัวเราะทั้งคืนแน่วันนี้ นี่ครับ เป็นไก่บ้านนะครับนี่มีไข่ด้วยเป็นไง เนี่ย ต้มไก่นี่ต้องแบบ สดร้อนๆ อืม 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 นัว ใส่กัญชานิดหน่อยนะ เทสระบบเทสระบบว่ารสชาติคงเดิมไหมอืมปลายไข่ อืม นะจวด โอ้ มาชน หวานนุ่มชุ่มคอ สด อือหือ อืม ต้มไก่แบบบ้านๆ ใส่มะขามเปียก อือหือ สุดยอด อร่อย ลื่นคอ นี่ครับ แล้วก็ต้องมีแจ่วด้วยนะ สำคัญนะครับเนี่ย อร่อย ต้องจิ้มแจ่ว แจ่วเปรี้ยวนะ อืมอืม เนี่ย ไก่มันต้องเป็นอย่างนี้ มันต้องเป็นแบบ ให้กัดได้เคี้ยวหน่อย แล้วแบบต้มแบบลุยๆอย่างเงี้ยไม่อร่อย เนี่ย อืมได้แฮะได้เลย นี่คืออรรถรสในการกินต้มไก่ ต้มไม่ต้องนานมากนะครับ เพราะว่า เนื้อไก่มันจะลุ่ยเกินไป อืม แจ่วอร่อยมาก ไง น้ำแจ่วนะ ใส่ใส่เนี่ย อืมโคตรจวดเลย แจ่วเผ็ดใช้ได้อยู่ เนี่ย ต้องได้แทะได้อะไรหน่อยนิดนึงเนื้อมันก็ต้องแบบหนึบๆไม่ถึงกับเละมากอร่อย อืม ไป ทีเด็ด อืม อืม มีไส้มันนะ นะ ไส้ไก่ ไป อื้อหือ สุด อืม กลืนกลืน อือหือ ขอข้าวเลย ต้องอย่างนี้ครับ น้ำแจ่วใส่กับน้ำเนี่ย เนี่ย ดูดิ อื้อหือ จวด อืมพอ อร่อย อืม อื้อหือ สุดยอด ไป เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยป๋าบอล channel อร่อยโคตรฟินนะสวัสดี